ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับวันนี้ก็ควานโก้ก็มา บอกบุญแม่ๆนะครับสำหรับวันที่ 11 นะครับผมนะครับ เรามาทำบุญ100 วันนะครับกับ ให้น้องพายุนะครับนะอันนี้ก็ครบรอบแล้วนะครับผมนะครับที่ได้คุยกันไว้นะครับ ยังไงก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณแม่จ๋าคิดถึงน้องพายุยังรักน้องพายุก็ขอกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ร่วมทำบุญให้น้องนะครับผมนะคิดถึงน้องที่สุดเลยครับตอนนี้นะครับ ไปดูช้างน้อยที่ไหนก็คิดถึงแต่น้องพายุนะครับ ยังไงก็เราก็จะร่วมทำบุญกันนะครับ วันที่ 11 นะครับผมนะมกราเลทมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้วันดีนะครับเรามาร่วมกันทำบุญ100 วันนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ยังรักและคิดถึง นะครับ น้องพายุนะครับผมนะครับ วันนี้ได้มาถึงแล้วนะครับนะเราก็จะมาร่วมกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้น้องกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ คุณแม่จ๋า ยังไงก็ดูน้องนะวันนี้น้องเรืองก็นะมาบอกบุญแม่ๆนะครับนะบุญ100 วันกับลูกชายของน้องรุ่งเรืองนะครับผม นะครับ ยังไงก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ น้องพายุคง ไม่ได้อยู่ช่วยแม่แล้วนะครับ ผมนะครับ อะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างนะครับ ตั้งแต่น้อง ซึ่งเป็นความหวังของครอบครัวนะครับนะที่เราคิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือ จุนเจือครอบครัวได้นะครับ แต่แล้วก็อะไรก็พังทลายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้น้องพายุนะครับผม นะครับ ยังไงก็ฝากแม่ๆด้วยครับน้องเรืองสวัสดีหน่อยสวัสดีสวยๆหน่อยสิ เอาสวยๆหน่อยสิ เสียง เสียง นี่นะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ